ได้มีการเปิดเผยผ่านสื่อดังเขมรที่สนามบินนานาชาติพนมเปญเป็นการตกแต่งแบบเขมรดั้งเดิมโดยมีความร่วมมือครั้งใหม่ในการจัดการต้อนรับซึ่งที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญของกัมพูชาได้ประกาศว่ารู้สึกยินดีที่ได้เผยให้เห็นถึงพรสวรรค์ในการออกแบบตลอดจนการสร้างสรรค์เนื้อหาในอดีตที่เน้นย้ำถึงเอกลักษณ์ประจำชาติของกัมพูชาและยังได้อนุญาตให้ทีมงานนำศิลปะการตกแต่งแบบดั้งเดิมทั้งต้นทางและปลายทางของสนามบินนานาชาติพนมเปญโดยในการออกแบบครั้งนี้ทีมงานได้ออกแบบเทศกาลศิลปะบนบุมซึ่งได้นำการศึกษาและนำความรู้สึกสไตล์เขมรดั้งเดิมรวมถึงอุปกรณ์การตกปลาของชาวกัมพูชาหัตถกรรมการทอผ้าในหมู่บ้านและอำเภอรวมถึงผลไม้ของเกษตรกรชาวกัมพูชานอกจากนี้เมื่อถือว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธจึงได้นำพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แห่งประเพณีการสวดมนต์ซึ่งเป็นหน้าที่หนึ่งของประเพณีปีใหม่เขมรโดยจะมีการเฉลิมฉลองในวันที่สามของวันปีใหม่เขมรซึ่งต้องขอขอบคุณสนามบินนานาชาติพนมเปญที่ให้โอกาสทีมงานในการตกแต่งและส่งเสริมประเพณีรวมถึงศิลปะของกัมพูชาให้ทุกคนได้เห็นและแสดงถึงความมั่งคั่งที่มากขึ้นโดยการจัดแต่งนี้นะคะได้ทำขึ้นเพื่อทดแทนซุ้มป้ายต้อนรับในสนามบินใหม่เขมรที่ก่อนหน้านี้ได้มีการรื้อทิ้งไปแล้วแล้วก็เป็นประเด็นหลักในสื่อโซเชียลที่ได้แสดงว่ามีเจ้าหน้าที่ในสนามบินพนมเปญหรือถอนซุ้มปีใหม่เขมรหลังจากเจอกระแสจากประชาชนในการประดับตกแต่งต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่เขมรโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ยังรับไม่ได้แบบนี้พยายามปรับปรุงแล้วก็ต้องคอยดูว่ากระแสของนักท่องเที่ยวจะออกมาแบบไหนบางคอมเมนต์บอกว่าพยายามจะจัดเลียนแบบสุวรรณภูมิต้องคอยตามประเทศข้างบ้านตลอดทำได้แค่นี้น่าเสียดายกะละมังสมัยใหม่ยังดูสวยซะกว่าบางคอมเมนต์บอกว่าจริงๆซุ้มแบบเก่าเรารู้สึกว่าดูสวยดีนะเหมือนกับงานหมู่บ้านชาวเขมรซึ่งเป็นศิลปะดั้งเดิมนี่แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าแสดงออกมาถึงอัตลักษณ์ที่แท้จริงสื่อได้ลึกถึงตัวตนของคนเขมรบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขาอุตส่าห์คิดออกมาแบบนี้ให้โอกาสประเทศข้างบ้านเขาเถอะก็ดูขลังและดูเป็นธรรมชาติดีนะคะเป็นฟีลแบบโบราณโบราณสำหรับคนท้องถิ่นที่ตั้งใจทำขึ้นมาบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคงจะคิดได้แค่นี้แหละแต่จริงๆก็ยังเข้าใจนะว่าทำเองได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัว หากเขาต้องการจะพัฒนา แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยไป ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่ามาอ้างการเป็นเจ้าของอารยธรรม เพราะว่าแบบนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้นแบบฉบับศิลปะของโลก ทำไมถึงมีฝีมือได้ออกมาแค่นี้ จีเนียสจริงๆ บางก็ว่าเป็นสุดยอดงานศิลปะ สวยสุดๆ สวยแบบว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสวยกว่านี้นับร้อยๆปีแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขออนุญาตไม่เข้าใจนิดนึงนะ การตกแต่งที่ออกมาแบบนี้เกี่ยวอะไรกับโจรชนำทเมยตรงไหนหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่สื่อถึงงานปีใหม่กัมพูชาบ้าง จริงๆดูแล้วเหมือนไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ เอาใส่มาดักนักท่องเที่ยวหรือเปล่า แต่ยังว่าแหละเขาอาจจะมีความหมายของเขา บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูแล้วไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าเป็นฝีมือชาวบ้าน อันนี้ก็เข้าใจและพยายามเอาใจช่วยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆ ไอเดียดีนะคะ แต่ว่าฝีมือเร็วไปหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ถ้าคิดเองทำเองได้ ก็ยังไงพยายามหน่อยละกันนะ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้ดูแล้วเป็นสุดยอดการสร้างสรรค์แบบอลังการเลยนะ ถ้าแบบเนี้ยบอกว่าเป็นของกัมพูชาก็จะเชื่อตั้งแต่แรกเลย Unseen Cambodia บางคอมเมนต์บอกว่าความจริงก็ไม่ได้แย่อะไรนะ แสดงตัวตนออกมาได้ชัดเจน ดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งสวยงามดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากคิดไม่ได้ สร้างสรรค์เองได้เท่านี้ แล้วก็ไม่ได้มีใครไปด้อยค่า จริงๆ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากมาย เพราะว่าเขมรนั้นมีตนเลสาบ ซึ่งเป็นแหล่งประมงที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุด แบบนี้แหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ย ไอเดียเขาเก๋มากๆเลยนะ ทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ ถ้าหากไม่พ่นสี แล้วก็โชว์จากงานไม้เครื่องจักสานจริงๆ จะสวยมากๆเลย แต่ว่าการจัดวางยังคงสเปะสปะแล้วก็ดูยัดตัวแน่นไปหมด ซึ่งดูดีๆ ก็ไม่ได้มีการวางอะไรที่เป็นแบบแผน สายไฟก็ขึงหลอกตา โดยรวมไอเดียดี แต่ดูไม่ค่อยมีรสนิยมเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจ ถ้าหากจะบอกว่านี่เป็นวัฒนธรรมเขมร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขออนุญาตพูดตามตรงจากใจ พอทำเองไม่ได้ลอกจากไทยก็จะออกมาประมาณนี้แหละ คิดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แทนที่จะถามหาไอเดียซะหน่อย กลับโพสต์ลงให้โลกรู้บางคอมเมนต์บอกขออนุญาตแสดงความคิดเห็นที่เป็นกลางนะคะ ในเมื่อก่อนหน้านี้ ประเทศนี้แสดงตัวตนว่าเป็นชาติที่มีอารยธรรมสูงส่ง แต่ทำไมพอเป็นงานที่ create ขึ้นมา สภาพถึงเป็นแบบนี้ เขาเชี่ยวชาญหรือเปล่าคะ หรือว่าเชี่ยวชาญเฉพาะการลอกเลียนเท่านั้น ในการเรียนรู้อาจจะยังไม่ค่อยถนัด แต่ว่าความสามารถในการปกปิดและซุกซ่อนอาจจะมีมากกว่าปกติบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นการแสดงออกมาให้รู้ว่าประเทศกัมพูชา ยังมีทรัพยากรอยู่มาก ป่าไผ่ยังคงเยอะและมีอุดมสมบูรณ์สุดๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอให้กำลังใจครับ ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ใส่เสริมเติมสีสันลงไปบ้าง หาสิ่งอื่นๆ มาประดับตกแต่งร่วมกัน สร้างจุดสนใจไป ก่อนที่จะย้ายไปตั้งอาณานิคมที่ดาวเคราะห์อื่น อยากจะให้ทำให้ดูดีกว่านี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละ เป็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ในเทศกาลอื่นๆ ก็ต้องลองดูว่าถ้าไม่จ้าง organizer มาช่วยแล้วก็จะมีความสามารถในการตกแต่ง และมีงานสร้างสรรค์อะไรออกมาให้ชาวโลกได้เห็น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแค่สงกรานต์ยังเป็นแบบนี้เลย เทศกาลอื่นไม่ต้องพูดถึงบางคอมเมนต์บอกว่าขออนุญาตวิเคราะห์นะคะ ว่างานที่แสดงออกมาแบบนี้ ดูแล้วไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์อะไรเท่าไหร่ เลยดูออกมาแปลกๆ เหมือนไม่ใช่งานศิลป์ แล้วก็ไม่ค่อยสวย เป็นงานอะไรก็ไม่รู้ แบบเดิมนั้นค่อนข้างจะลำบาก บางคอมเมนต์บอกว่าแก้ไขงานออกมาแล้ว ค่อยดูดีหน่อย มีศิลปะเพิ่มขึ้นมานิดนึง ไม่รู้ว่าจ้างใครมาหรือเปล่าจริงๆแล้วศิลปะอยู่ในสายเลือดนี่แหละ สำหรับคนไทยงานศิลป์มีฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ทำอะไรออกมาก็เลยสวยงาม บางคอมเมนต์บอกว่าของกัมพูชาเนี่ยที่เขาพูดถึงกันไม่ใช่งานไม่สวยนะครับ แต่ว่าทำให้สวยไม่เป็นมากกว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาจจะเป็นการสื่อถึงอะไรสักอย่าง จริงๆ ถ้านำหินมาเรียง หรือนำหินมาวางซ้อนกัน อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ บางก็ว่าเหมือนกับว่าประเทศข้างบ้านเขาจะมีปัญหาเรื่องศิลปะอย่างรุนแรงมากจริงๆไหมคะ เพราะว่าเคยเจอคนเขมรที่ไปเรียนเมืองนอก อยากจะรู้เขาไปเรียนด้านไหนกันมา ทำไมถึงไม่กลับมาพัฒนาทักษะทางศิลปกรรมศาสตร์ ช่วยประเทศตัวเองกันบ้างเลย เห็นไปเรียนเมืองนอก ไปญี่ปุ่นบ้าง ฝรั่งเศสบ้าง จริงๆ น่าจะได้ดีไซน์ที่ดีมาจากประเทศอื่น แล้วก็ปรับปรุงเข้ากับประเทศตัวเองบ้างนะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขาอาจจะสื่อถึงอุปกรณ์หากินในสมัยก่อนก็ได้ นำมาวางรวมกัน เพียงแต่เทคนิคในการสร้างสรรค์อาจจะน้อยไปหน่อย บางก็ว่าเขาอาจจะคิดได้เท่านี้ เป็นงานธรรมชาติที่สร้างสรรค์มาจากฝีมือล้วนๆ ขนาดทอผ้ายังพยายามจะทอได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้เอง แต่ว่าสามารถทำออกมาเป็นสารคดีซะยืดยาว แต่ว่าความเป็นจริงไม่รู้ว่าจะมีกี่คนที่ทอผ้าได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแน่ใจนะว่าประเทศเนี้ยเขามีโรงเรียนสอนศิลปะ เรามองว่าสวยมากนะ แต่ว่าสวยในแบบเขมรโบราณเลิศจริงๆ สงสัยต้องไปถามศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานเอาเองว่างานแบบนี้มีความหมายสื่อถึงอะไร